เสนอรถกระบะมือสองราคาประหยัดต่อรองกันได้นะคะ เอาไปใช้ประกอบอาชีพเอาไปวิ่งกันได้ เลขทะเบียนสวยด้วยนะคะคันนี้ Toyota Vigo Smart Cab ค่ะ รถกระบะปี สองพันสิบสอง นะคะ จัดทรงลงแม็กเรียบร้อยค่ะ ติดฟิล์มแล้วนะคะ แต่สีรอบนอกไม่สวยนะคะ เน้นตามสภาพเลยค่ะ รถขับวิ่งได้ปกตินะคะ หน้าเดิมท้ายเดิมค่ะทุกท่าน เล่มพร้อมโอนนะคะ ภาษีไม่ขาด แต่เน้นตามสภาพค่ะ เพราะเป็นรถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ แคปเปิดได้เลขไมล์สองแสนกว่าโลค่ะ เป็นรถกระบะเกียร์ธรรมดาค่ะทุกท่าน สนใจคันนี้นะคะ ต้องการต่อรองหรือว่าต้องการนัดดูรถนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ เพื่อนัดหมายวันเวลาและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรไปคุยเพื่อขอข้อมูลก่อนตัดสินใจก็ได้นะคะ ก่อนออกเดินทางค่ะ แอดมินนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า กดไลค์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ